สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สุริยะใส Channel ประจำวันนี้แน่นอนครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันที่สำคัญวันดีเดย์ สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย เดินทางถึง ตุรกีซึ่งจะเป็นสนามประลองกันใน สนามสุดท้ายรอบชิงนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายพรุ่งนี้ 4 ทุ่มครึ่งเรามีนัดกันเช่นเคยนะครับเราจะตัดเชือกกับประเทศเจ้าภาพนะครับตุรกีซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น ตุรเคียแล้วนะครับซึ่งหลายคนสงสัยว่าทำไมแต่ก่อนเราเรียกตุรกีทำไมเปลี่ยนเป็นตุรเคียนะครับเนื่องจากทางจริงๆชนชาติประชาชนชาวตุรกีเนี่ยเขาก็เรียกขานตัวเองว่าเป็นตุรเกียอยู่แล้วเข้าใจว่าเป็นตุรเกียอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยพอไปแปลเป็นตุรกีนะครับเป็น ซึ่งตุรกีพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคำมันอาจจะไม่โสภาเท่าไหร่เพราะว่าแปลเป็นคำแปลเป็นไทยคือเป็นไก่งวงนะครับซึ่งเป็นสัตว์ใน ตำนานของศาสนาคริสต์นะครับของชาวคริสต์นะครับแต่ตุรกีนี่เขาเป็นมุสลิมนะครับและก็ขณะเดียวกัน คำแปลก็อาจจะไม่โสภาเท่าไหร่และไม่ได้สะท้อนความเป็นตุรกีนะครับซึ่ง สะท้อนความเป็น ประเทศที่มีประวัติศาสตร์ มีอารยธรรมมีตำนานระดับโลกนะครับมีโบราณสถานโบราณวัตถุเต็มไปหมดมากมายก่ายกองนะครับแล้วก็เป็น อาณาจักรที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกนะครับซึ่งไล่มาตั้งแต่นู่นเลยอนาโตเลียนะครับมาไบเซนไทน์มาออตโตมันนะครับรุ่งเรืองมาจนเกือบจะศตวรรษที่ 17-18 นะครับถึงเป็น ยุคเสื่อมลงของ อาณาของออตโตมันแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับซึ่ง ผมเคยไปเที่ยวที่ตุรกีเมื่อประมาณที่ตุรกีเมื่อประมาณสัก ก่อนโควิดนะครับ 2-3 ปีที่แล้วนะครับก็ โอ้ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ถ้าใครจะไปนะครับผมแนะนำว่า ให้ศึกษา ประวัติศาสตร์นะครับของตุรกี นะครับจะทำให้การเดินทางครั้งนี้เนี่ย ของท่านได้ประโยชน์จริงๆผมไปเนี่ยก่อนไปผมทำการบ้านน้อยไปหน่อยต้องยอมรับทำให้การเที่ยวหรือการไปดูสถานที่โบราณสถานสำคัญสำคัญนะครับทางประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตุรกีนี่มันเป็นตุรกีนี่อยู่ใกล้ๆนะครับอาณาจักรโรมันนะครับแล้วก็ถูกทำให้เป็นกรีกอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ฉะนั้น แถบนั้นนี่ต้องถือว่าเป็นอารยธรรมของโลกเลยจุดกำเนิดของมนุษยชาติอยู่ตรงนั้นเลยแหละนะครับซึ่ง ถ้าได้ทำการบ้านได้ศึกษา ได้มีความรู้ระดับหนึ่งไปเที่ยวเนี่ยผมว่าเราจะได้อะไรเยอะนะครับแต่ผมมีข้อมูลน้อยไปหน่อยคือพอมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้ลึกซึ้งอะไร นะครับก็เลยทำให้เสียดายไปแต่ว่าตั้งใจอยู่มีโอกาสจะไปอีกนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ พลาดไม่ได้คือต้องไปขึ้นบอลลูน นะครับหลายคนอาจจะผิดหวังได้นะครับตอนผมไปกับคณะเนี่ยนะครับ10 กว่าท่านเนี่ย17-18 ท่านเนี่ย ลุ้นอยู่นะครับว่าจะได้ขึ้นบอลลูนหรือเปล่าเพราะว่า บอลลูนเนี่ยแม้เป็นของเอกชนก็จริงแต่ว่ารัฐจะคุม นะครับรัฐจะเป็นคนอนุญาตว่า พรุ่งนี้เช้ามืดเนี่ยต้องขึ้นเนี่ยตี 5 6 โมงเช้าต้องถึงที่ปล่อยบอลลูนแล้วเนี่ยนะครับรัฐเขาจะเป็นคน แจ้งเองว่าอนุญาตให้ขึ้น ร่อนได้หรือเปล่าถ้าลมแรงอากาศสภาพอากาศไม่ดีเขาจะไม่อนุญาตนะครับต่อให้จองได้ก็ตามมี cancel เลยอาจจะคืนตังค์กันไป แต่เราก็จะเสียเที่ยวเพราะนั่งเครื่องบินไปรอขึ้นบอลลูนนี้ มีหลายที่ที่ไปแล้วผมเจอพี่น้องคนไทยหลายคนนะครับหน้าม้อยกันเลยแหละตอนท้ายๆขากลับไปจ้าเอ๋กันก็ถามอ้าวทำไมหน้าตาเซ็งๆก็บอกว่าจะไปขึ้นบอลลูนแต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ย ตื่นเช้ามาเปิดอากาศมันลมมันแรงไปทางการก็ไม่ปล่อยให้บินแบบตามใจชอบก็เขาห่วงเรื่องความปลอดภัยก็เลยเฟลกลับนะครับเสียดายแต่ถ้าจะไปดูเรื่องอารยธรรมประวัติศาสตร์ ต้องไปที่ตุรกีเลยนะครับผมแนะนำและที่สำคัญในทางภูมิศาสตร์เป็นเหมือนผีเสื้อ ปีกซ้ายอยู่ฝั่งยุโรปปีกขวาอยู่เอเชียเป็นยูโรเชียเป็นดินแดนยูโรเชียนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับแนะนำให้ไปนะครับ ประชากรของตุรกีเนี่ยก็ประมาณ70 นิดๆ 70.5 ล้านคนโดยประมาณผมว่าถ้าเท่าไทยถ้าเราก็69 70แล้วนะครับแล้วก็ ขนาดของประเทศเนี่ยก็ประมาณสัก 700,000 ตารางกิโลเมตรนะครับมากกว่าเราหน่อยของเราประมาณ 500,000 กว่านะครับของเขา 780,000 เกือบ 800,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าเราหน่อยนะครับก็นั่นเป็นข้อมูลโดยสังเขปสำหรับตุรกี นะครับเรียกตุรกีนะครับ สหประชาชาติก็เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อทั้งภาษาพูดภาษาเขียนเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เป็นตุรกีไม่ใช่ตุรกีต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า นักกีฬาไทยสาวไทยทั้งทีมเนี่ยนะครับพร้อมหน้าพร้อมตาครบทีมหมดยกเว้นทัดดาวที่ หายจากอาการบาดเจ็บไม่ทันนะครับแต่ทีมสนาม1ถึงสนาม3เนี่ย ไปกันแทบจะเกือบครบทุกคนนะครับไม่มีใครข่าวดีคือไม่มีใครบาดเจ็บ นะครับขุนพลแม่ทัพสาวไปกันพร้อมหน้านะครับแล้วก็ขวัญกำลังใจแฟนคลับนะครับกองเชียร์ที่ไปส่งกันเนี่ยแล้วก็การได้มาพักผ่อนมาชาร์จเครื่องชาร์จแบตที่เมืองไทย 4-5 วันเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทีม ชาติไทยนะครับทีนี้ ที่เราจะเปิดศึกกับตุรกีพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะต้องบอกว่าเป็นทั้งโชคดีโชคร้ายของเรานะในความเห็นผม โชคดีคือเราอันดับ8นะครับตุรกีอันดับ7นะครับเราไม่ไปเจออันดับ1อันดับ2ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่า8มันต้องเจอกับ1 7ต้องเจอกับ2อะไรแบบนั้นหรือเปล่า นะครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่เผอิญว่าตุรกีเนี่ย ได้สิทธิ์เข้ารอบในฐานะ เจ้าภาพอยู่แล้ว แต่เผอิญว่า นอกจากได้การเข้ารอบความเป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ย คะแนนสะสมแต้มทั้ง3สนามเขาเนี่ยเขาก็อยู่อันดับ7ได้ด้วยตัวเองด้วยพูดง่ายๆนะครับสิทธิ์เข้ารอบครั้งนี้ได้ทั้ง2สิทธิ์บวกกันก็คือสิทธิ์ความเป็นเจ้าภาพกับสิทธิ์ในฐานะทีมเล่นที่สามารถ ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ก็เลยกลายเป็นเหมือนดูเป็นเหมือนถูกจับเป็นทีมเต็งหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็เลยต้องเจอไทย นะครับซึ่ง ไปดูสถิตินี้ต้องบอกว่า ขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ นะเพราะว่า5นัดหลังสุดเนี่ยนะครับเราแพ้ทั้ง5นัดนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี มิถุนายนปี 61 เนชั่นลีกนะครับรายการนี้แหละนะครับเราแพ้ไป 3-1 นะครับ ถัดมาตุลาคมไปปลายปีนะครับชิงแชมป์โลกนะครับเราก็แพ้ไป 3-1 เช่นกันนะครับ ถัดไปปี 62 รายการมาสเตอร์นะครับเราก็แพ้ไป 3-1 นะครับแล้วก็ปีมิถุนายนปี 62 ถัดไปไม่กี่เดือนนะครับในปีเดียวกันเนชั่นลีกนะครับ ตุรกีก็สามารถชนะไทยได้อีก 3-0 เซตนะครับแล้วล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนี่เองประมาณเดือนมิถุนายนนี่เองนะครับในช่วงเนชั่นลีกเหมือนกันนะครับเราแพ้ไป 3-1 เซตนะครับ1-3 เซตพูดง่ายๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราแพ้ค่อนข้างขาด นะครับแต่ว่าสถิตินี้มันก็ช่างย้อนแย้งจริงนะครับที่เป็นเสน่ห์ของกีฬา นะครับเพราะว่าเราไปไล่ดู 12 แมตช์ในเนชั่นลีก 3 สนามเนี่ยเส้นทางการเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ของไทยกับตุรกีเนี่ย มันเป็นสถิติที่น่าสนใจทีเดียวนะครับย้อนไปดู 12 แมตช์ของตุรกีเนี่ยนะครับ มีอยู่ 3 แมตช์ที่ผมคิดว่าน่าวิเคราะห์ยิ่งนะครับท่านผู้ชมอาจจะไป กองเชียร์ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อาจจะ replay ภาพดูย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้ 3 แมตช์มีนัยยะไหลนะครับ มีแมตช์หนึ่งที่เขาแพ้นะครับ เขาแพ้จีน1-3 เซต นะฮะ เราคงจำกันได้เราชนะจีน3-2 เซตนะ แต่ตุรกีแพ้จีน1-3 เซตนะครับแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราชนะเซอร์เบีย ซึ่งเป็นทีมอันดับ top five ของโลกเนี่ยนะครับเราชนะเซอร์เบียได้3-2 เซต แต่ตุรกีแพ้เซอร์เบีย2-3 เซต นะครับนี่น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกอันแมตช์หนึ่งที่น่าสนใจ เราเจอแคนาดาที่สนาม 2 ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเราชนะ 3-0 เซตเลย ชนะค่อนข้างขาดด้วย นะครับแต่ปรากฏว่า ตุรกีแพ้แคนาดาซะ 1-3 เซต อันนี้มันก็แปลกนะครับผมนึกว่าสถิติที่บางทีมัน ไม่ได้บอกว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เสมอไปนะครับแล้วก็ถ้าไล่ดู ประกอบแบบนี้นะครับเส้นทางของ VNL League รอบนี้เนี่ยจะเห็นว่า ทีมใหญ่ๆเนี่ยตุรกีแพ้แต่เรากลับชนะ นะครับ ไม่ว่าจะจีนเซอร์เบียแม้กระทั่งแคนาดาซึ่งแคนาดานี่ก็เป็นอีกทีมที่ลุ้นจะเข้ารอบ8ทีมกับเราแล้วนะครับแต่ไปตกม้าตายในแมตช์2แมตช์สุดท้าย นะครับทำให้เราเข้ารอบมาแทนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสถิติต้องดูประกอบกันนะครับน่าสนใจมากนะครับที่น่าสนใจนะ วันที่14เนี่ยนะครับเราเจอตุรกี ตอน 4 ทุ่มครึ่ง แต่ประมาณสักก่อนหน้านั้นประมาณสัก 1 ทุ่มนะครับ จีนเจออิตาลี นะครับซึ่ง2ทีมเนี่ยวันที่14เนี่ยใครชนะเนี่ย จะต้องไปตัดเชือกกันในรอบรองชนะเลิศนะครับผมตามดูคอมเมนต์เนี่ยแฟนๆชาวไทยอยากให้จีน ชนะ อิตาลีนะครับ และถ้าเราไปชนะตุรกีได้เราก็ไปเจอจีนนะอันนี้เป็นแมตช์ในฝัน นะครับซึ่งเราเคยชนะจีนมาแล้วบางคนอ่านไปไกลถึงขั้นเราอาจจะยิ่งชิงกับญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ภาวนาให้เป็นจริงนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับ การเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย ในเนชั่นลีกเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ เป็นความภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะแพ้จะชนะเนี่ย เขาเกินเป้านะสำหรับทีมวอลเลย์สาวทีมชาติไทยแต่ผมก็มั่นใจลึกๆว่าเราจะสู้ได้ แล้วเรามีโอกาสชนะสูงเหมือนกัน ถ้าดูสถิติเฉพาะใน 12 แมตช์ในทัวร์นาเมนต์นี้ ไอ้5แมตช์ที่ผมบอกเนี่ยมันย้อนไป ปีที่แล้วหรือ 4-5 ปีก่อนหน้านั้นแล้วนะครับหรือบางทีก็นู่นอ่ะ ปี 61 5 ปี 4 ปีแล้วนะครับแต่ถ้า 12 แมตช์ล่าสุดเนี่ย หลายแมตช์นะครับเขาแพ้ทีมที่เราชนะนะ เช่นจีนเซอร์เบียแคนาดาเนี่ย เบอร์ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่เราชนะมาแล้วเราโค่นมาแล้วพูดง่ายๆฉะนั้นเรามีศักดิ์ศรีพอที่จะบอกว่า เรามีสิทธิ์ชนะแล้วอาจจะเข้ารอบรอง แล้วนั่นก็จะเป็นการฉีกประวัติศาสตร์ครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนะครับสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ตลอดเวลาสำหรับทีมสาวไทยสร้างประวัติศาสตร์ไม่หยุดแล้วนาทีนี้นะครับ ซึ่งก็ผมถึงบอกว่าถ้าทางการสมาคมรัฐบาล การกีฬาประเทศไทยจะอัดฉีดจะระดมทุนสนับสนุนน้องๆเนี่ยนะครับหรือการคิดต่อในเชิงนโยบายเนี่ยนะครับใช้โอกาสนี้ในการพลิกยุทธศาสตร์กีฬาไทยใช้วอลเลย์บอลซึ่งประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยนะครับมาขยายผลทำให้วงการกีฬาไทยเนี่ย ได้รับการปฏิรูปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแค่วอลเลย์บอลเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็น ฟุตบอลกีฬาอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่า ก็แปลวิกฤตเป็นโอกาสนะครับก็หวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจะ เอาเรื่องนี้ไปคิดต่อกันนะครับเป็นโอกาสที่เราจะขยายผลนะครับไม่ให้ประวัติศาสตร์มันถูกบันทึกแค่เป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์แต่ว่ามันไม่ถูกรับใช้ นะครับหรือไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลง ให้กับยุคสมัยปัจจุบันและอนาคตนะครับผมก็หวังว่าบุคคลในวงการกีฬาผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจะจริงจังซีเรียสกับเรื่องนี้ไม่ใช่ชนะกันทีก็ถ่ายรูปแสดงความยินดีแต่ว่างบประมาณทรัพยากร ไม่ได้ไหลมา ไม่ได้ มาช่วยเลยเนี่ยผมว่าไม่มีประโยชน์นะครับเราคาดหวัง ผู้มีอำนาจมากกว่านั้นนะครับก็หวังว่าจะชัยชนะ ที่จะมีกับตุรกีนะครับ จะทำให้ เปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์กีฬาไทยทำให้วงการกีฬาไทยกลับมา ตั้งหลัก วางแผนอะไรกันให้มันจริงจังมียุทธศาสตร์มากขึ้นนะครับเอาใจช่วยนะครับขอให้ทีมชาติไทยของเราชนะแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งหน้าใหม่ นะครับพบกันอีกทีหลังจากเกมจบลงนะครับแล้วเรามาตามแสดงความยินดีด้วยกันกับสาวไทยนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ